จังใดมีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชายบัดผู้ชายก็พอได้ซ้ำนั่น สรุปแล้วผู้ชายนี่ยังอยู่นี่จักคนเอา
สองคน
ยังอยู่สองคน
แต่ผู้หนึ่งก็แบบ บ่ได้เฮ็ดหยัง
จักอายุจักปีเลย
20 ปลายปี
20 ปลายปี
โดย
อันนี้ไปหาเฮ็ดงานได้เลยน้องเอ้ย
เพิ่นไปบ่ได้จะเป็นเงื้องักๆดอก
พอดีแต่ จังใด จักบ่ตาก็บ่จักความสิบรรยายพี่น้องเอ้ยคำว่าเงึกๆงักๆ
<laughs> แต่ก่อนน่ะก็เป็นคนดีอยู่
บัดนี้นี่เลอๆลาๆแล้วก็ขออนุญาตนำเนาะ
โดย โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีลากล่ะ โดยเนาะปาโท ปากัน อยู่กับท่อมน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอัปเดตใหม่ได้นี่เนาะ บัดนี้ปิ้นหน้ามาทางนี้บัดนี้พี่น้อง ยามหนาวซี่นี่เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ยนอนห่างเพื่องกันเนาะ อุ่นสิชุยเราได้นี่ บ่าวเวียด เมื่อก็บ่ลองเฮ็ดอันนี้เด้อเจ้าก็เด้อ แล้วนี่อัน เอาไม้มากาดใส่แล้วก็ฮุบเพื่องถมสิโอ้ยอุ่นสิชุยอยู่ได้นี่ คันคายบ่ <laughs> เนาะ หลานแววก็บ่สบายบ่เวียดเพิ่นว่าเป็นไข้มื้อเช้านี่ก็พาไปหาหมอแต่เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะก็อยู่บ้านโคกปะวายเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ทงไร่ทงนาพี่แหละเนาะ หลายๆคนก็ เห็นแล้วก็คือสิจำคือสิจื้อได้อยู่กระท่อมน้อยทำใจของสาวลี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอันนี้ได้เรื่องอยู่หนาวๆสิเนาะ เมื่อนี้ก็ ที่บอต้าเข้ามาเนาะก็เข้ามาเบิ่งหัวเบิ่งสวนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋มักตุ้มมักแตงเพิ่น ใหญ่แล้วบ่เพราะว่าหลาย อาทิตย์แล้วได้พี่น้องเนาะอาทิตย์กว่าๆแล้วบ่จักบอต้าบ่ได้เข้ามาหรือว่า2 อาทิตย์แล้วบ่จัก แต่ว่าปลูกมันก็คือสิโป่งยอดโป่งใบอยู่ ฮะเฮ็ดหยังบัดนี้ ทาน โอ้เป็นว่าวใดเพิ่นนี่เนาะ <laughs> พอรับมันเพิ่นเรียนสละอยู่เนาะ โดยสบายดีน้อง สบายดีเนาะ ได้มาเท่าใดก็นอนตลอดพุ่นน่ะเนาะ ผู้ขนาด ไม่ยังอันนั้น ฮะขนมบ่ ขนม เบิ่งอยู่ขนมยังอันน่ะ ไม่บ่าวมันอยู่คือเป็นไตหุ่นดีแท้ ชาลดความอ้วนบ่นะ ไผซื้อมากิน ยังอ้วนอยู่บ่ซำนี้ฮะ โอ้โธ่จักโลน้องจักโล ฮะ49ฮอดบ่น้อง49โลบัดว่าเจ้าเด้51บ้านเบิ่งคือน้อยอยู่นะแต่บ่ธรรมดาเลยใช่เนาะ โอ้บ่เวียด เจ้าจักโลบ่เวียด ห่าน56บ่ซ้ำกันเลยเด้นี่ เจ้าเว้านะ59ว่าเจ้า49 49เกือบ50แสดงว่า มันก็ซ้ำนี่แล้วน้อง ที่สาวๆเขาเจ้ามักเนาะ น้ำหนักนี่45 49หรือว่า50สำหรับ60ขึ้นไปแล้วมันอ้วนเนาะเว้าขออนุญาตนำแต่ว่าคนตัวใหญ่ตัวสูงก็ว่ากันอีกแบบนึงสามสิบน้องนี่บ่อ้วนได้ไงวะ พอดีแล้วสำนี่ไปลดอีกบ่ห้วย แอวสิบ่กิ้วลองซ่องซะบ่ เบิ่งเอาไม้ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวนี้แหละเนาะมันจังบ่ล้ม เบิ่ง เอาตัวนี้น้องนี่ใส่ เสื้อพุ่นเนาะเดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้นี่
คือมีสองอัน
ได้แล้วอันก็ได้ มื้อนี้มีผู้ใดเข้ามาหาอยู่บ่มื้อนี้
บ่มี
บ่มี
โดย
จังได้ทานแบบว่าควัด ได้ชอบเลย
ได้ทานหาสอบ
จังได้ยังขายราคาเก่าอยู่บ่
ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่เลย
เจ้าเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
เพราะว่าน้องเพิ่นน่ะเฮ็ดทานพร้อมได้เนาะ
โดย
สอบหนึ่ง35,000ตอนนั้น พอได้ดังพี่น้องเอ้ย แล้วก็คือเว้าแล้วจังได๋หัวสวนเฮาเป็นตาได้กินอยู่บ่
ยังบ่ฮู้คือกันบ่
ยังบ่ฮู้ โดยไปพาอ้ายไปเบิ่งมันก่อนนะเนาะพี่น้องเนาะ โธ่วิทย์ ลานท่าเด้อเจ้า เสียมอย่าเอาไปยังนะเสียมนะโอ้ยเนาะ
มาแล้วแม่ดอก
เสียมแล้วบัดพ่อกับแม่ไปใช้แหละ
แม่เพิ่นไปไทย
หื
แม่เพิ่นไปไทยเลย
ไปไทย
โดย
เอ้า ไปไทยกับไผ
ไปกับลูกชาวลูกชายเพิ่น
เอ้าช่างว่าไทยบาทนี่เนาะ ไปเมื่อใดล่ะ
ไปได้3 ติด
ไปได้3 อาทิตย์
เลย
โอ้ลูกสาวเพิ่นผู้อยู่ไทยน่ะขึ้นมาหาเอา
น้องเพิ่น
เนาะ
เลย
เอาบัดถ้าพ่อเด้
พอนนโคกเพิ่นไปตัดลำมันเพิ่น
เอา เลาะโคกตักน้ำมัน
โดย
ใส่อะไรคือเห็นแต่พัก
นี่แม่กินมื้อเช้านี่
แม่กิน
แม่น
อ้าว
เหลือแต่หมักแตง
พี่น้อง โอ้ยยังเหลือหน่อยเดียวบาทนี่
หมักแตงมันบ่ออกไหม
โอ้หมักแตงนี่บ่ออก
แม่น
หมักแตงหมักทั่วนี่ เด้หมักแตงก็ออกอยู่แต่ว่าบ่หลายซ้ำมาหมักทั่วเนาะ
โดย
มันสิปรุงอยู่บ่ล่ะเนาะบาท
ปงอยู่
เนาะ ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย
อายว่าเลยนะบัดนั้นสินอนเผาเอาเพิ่นว่าเนาะบ่อยากเฮ็ดหัวตอนน่ะ โอ
ก็เฮ็ดอ้ยู่แต่ว่ามันก็
ย
เข้าได้เนาะแม่เนาะ
มันบ่อยู่ซำนี้นั่น
แม่น
ขนาดหัวนี่ที่ยังบ่อยู่พุ่นเพิ่งว่าอยู่ <laughs>
นี่ก็ปลูกเอามาเอาชื่อมาใส่ใหม่
อันนี้ได้
แม่นมันบ่ออก
มักแตงบ่
โดย
แต่ว่าพักเพิ่นนี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะพักนี่โอเคอยู่
โดย
แต่ว่ามักแตงบางอย่างนี่บ่ค่อยอยากออกปานใดเพิ่นว่า
อย่าเฮ็ด
มักถั่วมักหยัง อย่าไปเหยียบเด้อของแม่เด้อ
อย่าเหยียบไว้ลูก
มีปุ๋ยมีหยังใช้อยู่บ่นี่
บ่มี
แล้วจ้อย
ใช้แต่ขี้งัว
ยังน้อยสิเขาต้องเล็งปุ๋ยน้ำ บัดมันเป็นหมากแล้วจังหยุดบัดนี้เพราะว่าเขาปลูกเองเด้
โดย
บ่ต้องใส่เคมีเนาะแต่ว่าตอนมันยังเป็นเบี้ยที่ใส่ได้ ไปใช่เนาะพี่น้องโอ้ยบ่ตาว่า
โดย
สิได้อันเห็นใกล้ซักข้างแล้วนะ แบกกัดซะก่อนพี่น้อง โอ้
แม่ก็แม่เจ้าของให้จ้ะ
แบกกับแบกเจ้าของ ใครแน่ฉันแบกผู้อื่นแล้วพอแห้งแล้ว โอ้แม่เพิ่นไปไทยพี่น้องเอ้ย แม่บ่อยู่ มาพี่ก่อนหน้าซะเนาะไปไทยไปแบบใดไปหาเงินบ่หรือว่าไปลิ้นไปเที่ยวซื่อบ่ มาคามมีชุกแล้วบ่น้องนี่
กำลัง
กำลังเริ่ม
โดย
ขามหวานบ่นี่
แม่นแล้ว
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเตาเพิ่นหากำลังควาดพี่น้อง
อ๋อมันเพได้ค่ะ
มันคุหน่อยบ่ได้ดินแล้วนั่งๆเนาะ อยู่ให้อยู่นายังอยู่สามสาวได้บัดเนาะ
โดย
เป็นจังได๋อัน พอผู้น้อยเพิ่นโทรมาอยู่บ่
บ่ได้โทรมา
บ่ได้โทรมาเลย
แม่น
อ้าวลุกลุกลุก
ลุกไหมลูก
ลุกลุก กำลังย่องว่าฮู้บ่สิดื้อบ่ซั่น จังน้อยบ่เอาขนมต้อนได้บ่ได้ดื้อ <laughs> ชื่อจังได๋แนะนำชื่อก่อน ชื่อลิน น้องน้ำผล น้องลิน บัดผู้น้อยเด้
ยังบ่มี
ยังบ่มีชื่อลิน
เลย
ลินแล้วก็ย่อยบัดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> ฝนตก ลินย่อย
อุ้ย
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ดื้อ
อย่างน้อย FC เพิ่นน่ะให้เด้เพิ่นเบิ่งอยู่มีแต่ผู้ใหญ่จำเบิ่งกะเพิ่นว่าโอ้ลูกไผน้อคือดื้อแท้คือบ่เป็นแต่แพงแท้น้อบ่ได้ฮะ <laughs> แต่ว่าผู้เป็น ผัวนี่ก็บ่โทรมาเลยเนาะ
โดย
บัตรเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเด้
บ่มี
บ่มี
เลย
อ๋อ พอแรกก็เอาตามความจริงเนาะแบบว่า
นี่เฮานี่
อยู่เพิ่นบ่ได้หาหยังนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ไปนะนี่แต่มันวันไปซื่อนี่
โดย
ป๊าดโต เงินสิซื้อนมซื้อข้าวให้ลูกก็บ่มีบาดนี้
แม่น
เดี๋ยวได้เพิ่นกินข้าวกล้องบ่ตอนนี้
โดย
แล้วกล่องนึงบ่ได้ถูกๆเด้น้องเอ้ย
แม่น
กล่องนึงเท่าใดน้องซื้อ
60โดย
60แน่ เอาน้ำใช้เอาน้ำแม่บ่
แม่รักดีแม่รักดีแม่
แม่น
เอาน้ำแม่
รักดี
โดย
บ่
แม่รักดีแม่รักดี
เนาะพี่น้องเนาะ
รักดีแม่
นี่แหละเนาะ จากสิแนะนำจังใดบ่ตาเองก็ได้
ดีแม่
จำสิเว้าว่าไปหาเฮ็ดงานเด้อนั่นนี่ก็นึกน้อยก็อ้างว่าลุงน้อยอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิให้ปลูกนั่นปลูกนี่ก็ มันเบิ่งนี่ก็บ่ชงดอกนะบ่ชงเพราะสิเป็นสินค้าดอก เบิ่งคักแล้วบ่ชงสิได้กินดอก ยันจักหน่อยแบ้เข้ามาย่องอีกนี่
ดีแม่ ดี
แม่น
ผักนี่เนี่ยมันบ่กินซื่อๆไอ้เบิ่งคักแล้ว
แม่น
<laughs> พูดทางนั้นก็ผิดกันไปเบิ่งเด้อฮะเพิ่น เว้ากันยังให้แล้วฮะ
บังบัง
เฮ้อบาดไปห้ามแล้วบาด <laughs> เลยเด้อไปห้ามแล้ว เอ้าพอแล้วก็ถามเรื่องผู้เป็นแม่ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่
แม่น
เฮ็ดงานไปจัง
กรีดยางนำน้องเพิ่น
กรีดยางน้ำน้อง
โดย
โอ้เพิ่นมีน้องสาวอยู่ไทย
โดย
โอ้ เพิ่นไปได้หลายปีแล้วผู้น้องสาว
5 ปี 6 ปี
5 ปี 6 ปีแล้ว
โดย
โอ้แบบแม่เจ้านี่เพิ่นเคยลงไปบ่
บ่เคยครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
โดย
ผู้เป็นแม่บัดไปบัดลูกสาวสองสาวนี่ได้คือบักใหญ่เลยคือบ่ไป
แม่เพิ่นบ่ให้ไปเผาเถียงเผานา
ไอ้เผาเทียงเผาหน้า
โดยบ่มีงัว
เผาเทียงเผาหน้าตีแล้ว โอเคใช่ <laughs> น้องพี่น้องเนาะ กระโบดเป็นห่วงเพิ่นบ่เพิ่นก็เฒ่าเลยได้แม่นะ
เป็นห่วงอยู่เพิ่นหาอยากไปเนาะ
เพิ่นตัดสินใจเองเพิ่นแม่นบ่
โดย
อ๋อเพราะว่าลงไปก็ลงไปน้ำเอื้อยเพิ่นน้ำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ได้วันหนึ่งได้เนาะ
เพิ่นว่า300
วันหนึ่งละ300กรีดยางมีบัตรมีเบอร์อย่างเรียบร้อย
โดย บ่มี
บ่มี
โดย
เอาไปอยู่แถวไหนก็ว่าบ่มีบัตร
อยู่แถวใดวะลืม <laughs> จำบ่ได้
หรือว่าอันว่าน้องสาวเพิ่นเป็นเฒ่าแก่เองเพิ่นบ่ หรือว่าเพิ่น
แม่น
โอ้เพิ่นมีผัวคนไทย
คนลาวแต่ว่าลูกเพิ่นนั่น
มีน้ำด้วยน้ำ
ลูกเขยเพิ่นคนไทย
ลูกน่ะเป็นคนไทย
โดย
น้ำ
อ้าว
ลูกเขยเพิ่น
เอาลูกเขย
โดย
ใช้ไหน
อ๋อ คือ
ใช้น่ะ
ลูกเขยของน้องแม่เจ้านี่เป็นคนไทยแต่มีสวนยาง
โดย โดย
ลงไปเพิ่นก็คือสิแลนเลือกบัตรเรื่องเบอร์เองเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
แต่ว่าลงไปโดยที่บ่มีหยังตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้วันหนึ่ง300หั่นเด้
ดีแม่
ทางที่ดีนี่อ้ายคิดว่าถ้าว่าเพิ่นยังเอาคนอยู่นี่
ดักดีแม่ดักดีแม่ดักดีแม่ดักดีดักดี
อีก2เช้านะไปก็ยังได้น้องว่า
โดย
ใหญ่เลยหรือว่าไปอีกผู้หนึ่งผู้
บอกขึ้นไป
เราชื่อหยังชื่อ ผู้อ้ายเคยถามแล้วนะผู้ใหญ่นะ
ขึ้นไป ขึ้นไป
ใช่
ชื่อใสเนาะน้อง
โดย
ขึ้นไป
ใสนะ
ขึ้นไป
น้องใสนะไปก็โอเคได้
ขึ้นไป
โดย
วันหนึ่ง 300เนาะ
เลย ขึ้นไป
โดย
บัดคือผัวเจ้าได้จ้ะ ได้วันหนึ่งจักร้อย
170 270
270 มาอยู่น้ำพี่บ่ดีกว่าบ่
โดย จักแล้วบ่ได้ติดต่อหากันแต่เฮิง
อ้าวเนาะเป็นผัวเป็นหยังก็ติดต่อหากันแหละน้องแบบว่าบ่อนใดมันได้ดีกว่าแล้วก็
แม่ แม่ อยากดีแม่อยากดี
ติดต่อแหละ
หึ
อยากดี
หรือว่าในใจนี่แบบอยากถอยเต็มที่แล้วบ่
โดย
โอ้เมื่อยอดแหละ
ดูตอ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 ออกมาไปออกมา
เนาะพี่น้องเนาะอ้าวฉันบ่ตาก็บ่จักความสิว่านำเด้อซะเด้อเนาะ
เอามาบักกี้ค่ะ
บัดทั้งผู้เป็น ทั้งปู่ทั้งย่าเด้เพิ่นบ่ได้เว้าได้บ่
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าแนวใดเพิ่นบ่เคยมาเยี่ยมมายามจักเทื่อ
ลูกหลานทางนี้ได้
โดย
อันนี้สรุปแล้วนี่มีแต่ว่า เงียบไผเงียบมันแล้วก็ยาไผยามันไปซื่อ
โดย
บ่ได้เสียมุกเสียใจหยังบ่
บ่ได้เสียจงเสียใจหยัง
บ่ได้เสียมุกเสียใจหยัง
โดย
ถือว่าพร้อมแล้ว
โดย
ทำใจได้แล้ว
โดย
ดักดีแม่
เว้าจักดีได้บางทีผัวเพิ่นเบิ่งอยู่เด้เอ้า
ดักดีแม่ดีแม่ดักดีแม่
ว่าจับดี
เนาะ
แต่เมื่อก่อนน่ะเคยคิดอยู่แต่ตอนนี้บ่ได้คิด
ดีแม่
แต่ก่อนนี่คิดฮอดเนาะก่อนเนาะ
โดย
บัดนี้นี่ถือว่าเมื่อยรอแล้ว
โดย
เมื่อยรอเมื่อยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่แม่
เอาจะจังใดก็สู้ๆเด้อ
ดีแม่ดักดีแม่
โดย
มีแต่ว่า
ดี
เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ มักแตงนี่มันต้องได้ใช้ปุ๋ยใช้หยังนะ เดี๋ยวอ้ายสิลงทุนอีกเนาะปุ๋ยจัก ธงนึงไป
โดย
พอมาใช้นี่
โดย
พอให้มันงึกมันงอยพอมันงามขึ้นนี่ แต่ว่าผักนี่บ่แนะนำให้ใช้เด้อเพราะว่าน้องสิได้เก็บกินแล้ว
โดย
คือหมักแตงนี่ใส่พอมันจอดอกพอมันออกหมากเลยเฮาก็บ่ใส่บัดนี้
โดย
มันใส่นะย่านมัน หน่อยว่าเคมีเนาะ
โดย
กินเอง เนาะพี่น้องเนาะมาอย่างกันแนวนี้แหละพี่น้องเว้ย สิว่าจังใดมีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชายบัดผู้ชายก็พอได้ซ้ำนั่น สรุปแล้วผู้ชายนี่ยังอยู่นี่จักคนเอา
มา
สองคน
มา
ยังอยู่สองคน
แต่ผู้หนึ่งก็แบบ
มา มา
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มา
จักอายุจักปีนะ
มา
20 ปลายปี
มา
20 ปลายปี
โดย
มามา
อันนี้ไปหาเฮ็ดงานได้เลยน้องเอ้ย
มา มา
เพิ่นไปบ่ได้จักเป็นเงื้องักๆเนาะ
นี่
พอดีแต่ จังใด จักบ่ตาก็บ่จักความสิบรรยายพี่น้องเอ้ยคำว่าเงึกๆงักๆ
<laughs> แต่ก่อนน่ะก็เป็นคนดีอยู่
บัดนี้นี่เลอๆลาๆแล้วก็ขออนุญาตนำเนาะ
โดย โดย
เอาหลายๆคนก็คือสิเข้าใจได้ละพี่น้องเอ้ยคำว่าเลอๆลาๆนี่บ่ตาก็บ่อยากเว้าหยังไปหลายพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า คิดเอาแหละน้องเอ้ยแนวใดมันสิได้สิมีนะแนวใด
โดย
คิดว่าเฮ็ดแล้วชีวิตเฮาสิดีขึ้นนะน้อง
โดย
ให้คิดเอาเนาะ
มาเกี่ยว
โดย
เพราะว่า
ฟัก มา
บ่มีผู้ใดสิมาช่วยเฮาได้ตลอดไปได้
เกี่ยวฟัก มาเกี่ยวฟัก
แม่น
บ่มีผู้ใดสิอุ้มเฮา จนเฒ่าจนแก่แบบ นี่ไปเฮาต้องอุ้มตัวเองช่วยตัวเองได้
โดย โดย
ฟักมา
แต่ว่า ช่วยเว้าหยังเดี๋ยวนี้
มา
หมามันไปทางไหนแล้วพูดมันไปพูดแล้ว พูดโอ้ยมันหยุดไปแล้วมาเหยียบพักเพิ่นมาบอกนะโอ้เจ้ากระถาไล่เด้อจะให้แบ้มากินเด้อ ไปไล่มันโลด <laughs> คือไอ้เว้าแหละ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ทางอื่นก็เพิ่นเคยช่วยเข้ามาอยู่บ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
โดย
โอ้แสดงว่ายังบ่ได้รับการช่วยเหลือ
โดย
เฉพาะน้องเนาะ
แม่
โดย
แม่
เฉพาะทางน้องใสเด้
ดีแม่ดีแม่ดี
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยกัน
โดย
เอาคือได้ยินว่าผู้บ่าวซื้อโทรศัพท์ให้แม่นบ่
ดีแม่ดีแม่ ดีแม่ดีแม่
บ่แม่นน้อง
ดี
ฮะ
น้องอีกผู้หนึ่ง
แม่ ดี
เพิ่นซื้อเองเพิ่นบ่
น้องอีกผู้หนึ่ง
โอ้น้องอีกผู้นึง
โดย
น้องหยังก่อน
น้องผู้
น้องภูโอ้น้องภูพูดเนาะ
โดย โดย
น้องภูเผื่อ มีบ่าวไทยได้เนาะ
โดย
อ๋อผู้นั้นแต่ว่า
แม่ อยากดีแม่อยากดี
น้องสายนี่ยัง
ยัง
ดีแม่อยากดีแม่
ยัง
ไอ้ว่าอันนี้เพราะว่า อยู่บนน้องอยู่นี่ มันอุดมสมบูรณ์แล้วเพราะว่า
อยากดีแม่อยากดีแม่อยากดี
เคสอื่นนะเคสอื่นนี่ยังหนักกว่าน้องก็มีได้
โดย
ดินก็บ่แม่นของเจ้าของ
อืม
น้ำหนองฝายซี่ก็บ่มี
อืม
น้ำสร้างสิกินก็บ่มีบางคน
โดย
ผู้พอมีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาเนาะบางคนเพิ่นก็ต่อเติมหรือว่าขยันขันแข็งไปก็มีแต่คือน้องนี่ดินก็ดินเจ้าของ
โดย
กินกินกินเยอะไม่ได้
หนองพายก็หนองพายเจ้าของ
โดย
กินได้อยู่ได้
รถล้างอีหยังก็มีเนาะ
ตั้งแต่อาได้
เฮ็ด
กินได้อยู่
แนวใด พอสิได้ลดค่าใช้จ่ายไปกะ
กินได้อยู่
เฮ็ดมาหยังนี่เว้าหยังอันนี้พังเบาเว้าก่อนน่ะนั่ง
กินได้อยู่
สิให้กินนี่ดอกอยากกินหยังก็ ฮะ อยากกินหยัง อยากกินน้ำสาง อยู่ใช้น้ำสาง
น่ะน่ะ
เด็กน้อยเนาะพี่น้องพวกมาเว้าเกี้ยงแล้วก็ เว้าเฉียวๆฉันแหละเพิ่นก็ได้ โธ่เนาะ ก็สุดแล้วแต่อยาก แนะนำนะให้เฮ็ด แนวนั้นแนวนี้อยู่แต่ว่า ยันเฮ็ดก็ยันแต่พอส่ำนั้นนะ
โดย
เบิ่งแล้วเบิ่งคักแล้ว <laughs> โอ้ช่วงที่เป็นมึงเป็นกูเราว่าขออนุญาตนำเนาะ
โดย
บอกว่าชุมน้องนะมันดีแล้วนะซำนี้นะถือว่าถ้าว่า จัดอยู่ในระดับถ้าว่าขออนุญาตนะพี่น้องอยู่ในระดับถ้าว่าคนทุกข์อ่ะ ถือว่าพอมีอยู่มีกินนะ นาก็มี
โดย
เนาะรถล่างก็มีนะ
โดย
แต่ว่าบัดชาวบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนี่ว่า เนาะโตน้องลี่พี่เนาะ อันนี้นี่น้องลี่นี่ยังบ่มีหยังคือน้องลี่นี่
โดย
อาศัยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
โดย
เพราะว่าน้องลี่นี่ออกครอบออกครัวไปอยู่น้ำผัวตอนนั้นเนาะบัดนี้ผัวก็ลงไปไทยแล้วบ่ได้ต่อหยังมา
โดย
ก็บ่ต้าสิเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เข้าก็ได้ซื้อกินหรืออาศัยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่นะพี่น้องเนาะบ่ต้าเลยเข้ามาเบิ่งเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นว่านอนอยู่ในกระท่อมห่างเพื่อง พอเข้ามาเบิ่งแล้วก็มันก็
แม่นักดีแม่นักดีดีแม่ดีแม่นักดี
ก็ธรรมดา สามัญนะพี่น้องเนาะก็พอ หาขยับเขยื้อน
ดีแม่นักดีแม่นัก
อยาก
ไปเองได้
ดี
หนียัง
อยู่นะ
ดี
มีแต่ว่าสู้ๆเอาเด้อน้องเด้อ
โดย
คือไอ้เว้าแนมชุมน้องก็มีแต่คนใหญ่ๆแล้วนะ
โดย
พออีหยังพอเฮาหาได้อีหยังพอเฮารับจ้างรับบายได้ก็ไป
โดย
อันนี้บ่แม่นว่ามาให้เด้
โดย
บอกเนาะ <laughs> ชุมน้องได้เงินก็ชุมน้องได้เองสินะ
โดย โดย
ชุมน้องหังชุมน้องมีก็ชุมน้องก็หังมีเอง
โดย
ดีก็ดีตัวชุมน้องเองเนาะ
แม่น
เฮ็ดเอาน้องเอ้ย คือปีหน้านี่วางแผนไว้แต่บ่สิเฮ็ดนาน้ำไผ
ยังบ่รู้คือกัน
ยังบ่ฮู้เพราะว่าหากลัง
โดย
ห่างๆกับผัวนี่แม่นปีนี้แม่นบ่
โดย
เพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็ยังเห็นไปดำนาทั้งนั้นอยู่แม่นบ่ คือว่าเห็นไปดำนาทั้งบ้านโคกหยองโคกใหญ่หรือว่าดำอยู่นี่แหละบ่
ดำอยู่นี่พร้อมดำอยู่พุ่นพร้อม
คุณแม่ไป
ไปตารับจ้างไปทั่ว
โดย
น้องพี่น้องเนาะคือกับผัวนี่เอ้าถ้าว่าเพิ่นบ่ขึ้นมาในภายปีนี้นี่แสดงว่าเลิกกันเลยแล้วบัดเนาะ
โดย
โอ้แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้จีกใบน้ำตาลอีหยัง
โดย
แสดงว่าชุมเจ้ายังเป็นผัวเมียกันอยู่
โดย
บ่ให้เว้าว่าปะใด บ่ให้เว้าว่าปะใดถ้าปราบใดที่ยัง <laughs> บ่ได้ จีกใบทะเบียนสมรสเนาะถ้าคือทางฝั่งไทยก็
โดย
ผิดเพิ่นได้เนาะ จังน้อยบัดฮอด ปู่ย่าบัดอ้าวจังได๋ว่าคือยังบ่ได้ปะคือว่าสิปะแล้วบ่ได้เด้อนะ
โดย
บ่เว้าได้ มีแต่ว่าจำเรื่องเพิ่นบ่โทรมาเรื่องห่างเรื่องหยังกันนี่ก็ ให้เว้าความจริงคือกันอันนี้ก็ได้
โดย แต่ทางเพิ่นน่ะเคยเว้า
โอ้เคยเว้าแบบใด
เพิ่นเว้าปะกันแล้ว
อ๋อเพิ่นทางพูดเป็นผู้เว้าก่อน
โดย
โอเคจะเนาะเพราะว่าอ้ายบ่ฮู้เรื่องราวอิหยังนำดอก
แม่ นักดีแม่
แต่ว่าก็ยาเนาะเพิ่นเว้า
ดี
โดย
แต่ว่าน้องก็มั่นใจอยู่ว่าเฮานี่ยังบ่ได้
ดีแม่ ดีแม่
บอกเฒ่าบอกแก่
ดี
โดย
บ่ได้อันจีกใบน้ำตาลสันกลมแล้วบ่พาเว้า
โดย
มันสิผิดกัน
โดย
นะ เอาอ้ายก็บ่มีหยังแนะนำหลายดอกก็มีแต่เว้าซำนี้แหละเนาะพี่น้องมีแต่ว่า เบิ่ง
ดีแม่ดีแม่
ให้ค่าปุ๋ยก่อนซั่น จักหยังอยากได้ลูกถีบบ่
บอก
ฮะอยากได้หยังจ้ะ ฮะ
จังเลยดิ
ไม่หยังก็เนาะ
อยากได้ไม้
อยากหนีบไหมหนีบไปได้อันสิจบคลิปแล้วบ่หนีบไปยาสิจบคลิปแล้ว <laughs> สิจบคลิปแล้วบ่หนีบไปยาฟุยเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเนาะถือว่าบ่าวต้าสิ จวดให้อีก ทงนึงพี่น้องเนาะ หวังว่ามันคือสิดีขึ้นนะหมักตุ่มหมักแตงเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่ะน้องๆเนาะ
ใจเด้อ
ไปชื่อใด
โดย
ไปชื่อมาใช่ให้มันงาม
โดย
เอาเนาะสบายดีท่าน เลยสีบายดีพี่น้องไปตามบ่าวกลับก่อนสบัดนี้
สบายด
เพราะว่าคือว่าแหละเขามาเยี่ยมเบิ่งยันว่าโอ้ยเขามารถเห็นมักทั่วมักแตงงามเขียวคืออยู่ซักข้างซักข้าวเนาะ FC เพิ่นคือสิ ย่องอ่ะ แล้วว่าสิได้อยู่ได้กินพี่น้อง ว่าโอ้ยเขามารถ แบะกินก่อน จากความสิว่าบ่ตาเองก็ได้น้ำนองนี่ฮอดเดือน5เดือน6นี่บ่บกแม่นบ่เนาะ
บางทีก็บ่ฮอด
โอ้ เอาแต่คือผู้เป็นแม่เพิ่นนี่ ลงหาเงินแล้วเนาะพี่น้องเนาะกาจังใดกาสู้ๆเด้อทางนั้นเองก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็เอาไปพบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดว่าบ่สมมาพระควรจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย